พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า พระองค์คือราชาหนึ่งเดียวในโลกที่ประชาชนเรียกว่าพ่อ ท่านคือกษัตริย์ผู้นั่งจับเข่าคุยกับประชาชนบนพื้นดิน และในโลกนี้คงไม่มีพระราชาพระองค์ไหนที่ต้องยอมตรากตรำลำบากพระวรกายได้เท่ากับพระองค์พ่อของพวกเรา ที่แห่งไหนที่มีความเจริญไปไม่ถึง ท่านต้องเสด็จไป แม้ยากลำบากแค่ไหน ท่านก็ต้องไปเพื่อให้ประชาชนมีอยู่มีกิน จะมีราชาที่ใดในโลกนี้ที่ต้องอาบเหงื่อตากแดดทำเพื่อประชาชนได้เท่ากับพ่อหลวงภูมิพลของเรา อย่างพระราชดำรัสที่ท่านเคยบอกไว้ว่า ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ แต่หน้าที่ของข้าพเจ้าไม่ใช่หน้าที่ของกษัตริย์ เป็นสิ่งที่ยากที่จะระบุ ข้าพเจ้าเพียงแค่ทำสิ่งต่างๆ ที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศ